สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการ Login เข้าใช้แอปพลิเคชัน MT4 ของโทรศัพท์มือถือระบบ iOS ขั้นตอนที่ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MT4 จาก App Store ลงโทรศัพท์มือถือของท่าน ขั้นตอนที่ สอง เข้าแอปพลิเคชัน MT4 กดที่ตั้งค่า รูปเฟืองมุมล่างขวามือ จากนั้นกดบัญชีใหม่ และกดลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่ ขั้นตอนที่ สาม กดค้นหาโบรกเกอร์ และกดเลือก จากนั้นเข้าไปที่อีเมลของท่าน ดูที่อีเมลที่ส่งจาก Forex for You นำรหัส Login มากรอกในช่องชื่อผู้ใช้ และนำรหัสผ่านมากรอกในช่องรหัสผ่าน จากนั้นกดลงชื่อเข้าใช้ ขั้นตอนที่ สี่ หากการลงชื่อเข้าใช้งานถูกต้อง จะแสดงเป็นชื่อของตนเอง ขั้นตอนที่ ห้า การดูพอร์ตของตนเอง ให้กดที่ปุ่มที่ สาม ด้านล่าง ระบบจะแสดงออเดอร์การซื้อขายณปัจจุบัน และกดปุ่มที่ สี่ จะแสดงผลกำไรของพอร์ตที่ปิดออเดอร์แล้ว
สามารถเลือกดูระยะเวลาของกำไรได้ โดยเลือกช่วงเวลาเป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน หรือกำหนดช่วงเวลา โดยระบบจะแสดงออเดอร์ล่าสุด ไล่จากล่างขึ้นบนค่ะ
และตรงคำว่า balance คือเงินที่อยู่ในพอร์ตณปัจจุบัน โดยมูลค่าจะมีหน่วยเงินเป็นเซน ตัวอย่างหากเปิดพอร์ตมูลค่า หนึ่งร้อย เหรียญ ยอดเงินจะแสดงเท่ากับ หนึ่งหมื่น เซนค่ะ เท่านี้คุณก็สามารถ Login เข้าใช้แอปพลิเคชัน MT4 ของโทรศัพท์มือถือระบบ iOS ได้เรียบร้อยค่ะ